วช.ร่วมสร้างสังคมปลอดภัย ด้วยวิจัยและนวัตกรรม BeBrave ป้องกันการกระทำความผิดทางเพศในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล จัดการนำเสนอผลงานการศึกษาและผลผลิตโครงการพัฒนาเครื่องมือที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการกระทำความผิดทางเพศในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจณโรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ นวัตกรรมการอุดมศึกษาเพื่อสร้างความปลอดภัยให้สังคมไทย ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่วช.ให้การสนับสนุนแก่รองศาสตราจารย์ ดร.สุนี กัญญจิต หัวหน้าแผนงานโครงการจากมหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยทีมคณะนักวิจัย ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ นวัตกรรมการอุดมศึกษาเพื่อสร้างความปลอดภัยให้สังคมไทย เน้นย้ำถึงความท้าทายในการทำให้สังคมน่าอยู่และปลอดภัย ด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์มนวัตกรรมที่ช่วยยกระดับความปลอดภัยในสังคม โดยการศึกษาสถานการณ์ทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของคนในสังคมเพื่อป้องกันการกระทำความผิดทางเพศ ในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงนโยบาย จนก่อให้เกิดผลผลิตและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่มีประโยชน์และทรงคุณค่า และไปสู่แนวทางการปฏิบัติ ทั้งนี้
และแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รองศาสตราจารย์ดร. สุนีกัญญจิต หัวหน้าแผนงานโครงการเปิดเผยว่า
ดำเนินงานภายใต้กรอบ
การดำเนินงานวิจัยของแผนงานที่มีโครงการวิจัยย่อยภายใต้ชุดโครงการวิจัยทั้ง 3 โครงการ โดยพัฒนาองค์ความรู้และทักษะการเอาตัวรอดจากการถูกละเมิดทางเพศ ผ่านสื่อเทคโนโลยีออนไลน์ เพิ่มประสิทธิภาพการนำแอปพลิเคชัน BeBrave ไปใช้ในการป้องกันการข่มขืน และนำเสนอแนวปฏิบัติ ที่เหมาะสมแก่เจ้าที่ตำรวจในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด และการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีผ่านชุดการเรียนรู้และหนังสั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.สุนี กัญญจิตนะคะ จากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เป็นผู้จัดการแผนของแผนงานการป้องกันปัญหาเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศในครอบครัวโรงเรียนชุมชน และแนวปฏิบัติที่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีเกี่ยวกับทางเพศนะคะ ก็ในโครงการวิจัยนี้นะคะ เป็นปีที่ 2 ที่เราได้รับทุนสนับสนุนจากทางวช.ค่ะ ซึ่งในปีแรกของเราเนี่ยค่ะ เราก็เป็นการดำเนินงานที่เก็บข้อมูลเชิงปริมาณจากทั่วประเทศ หลังจากโครงการแรกของเราเนี่ยเราเกิดเมื่อปี 2564 ในโครงการปีที่ 1 นะคะ ซึ่งในช่วงปีที่ 1 เนี่ยเราพบว่าปัญหาล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจากสถิติที่เราศึกษาแล้วก็ดูกันมาตลอดช่วง 10 ปีย้อนหลัง 20 ปีย้อนหลังเลยค่ะ เราได้ข้อมูลอัปเดตที่เป็นข้อมูลรายวันด้วยซ้ำไปจากทางท่านปวีณานะคะ ก็คือทางมูลนิธิปวีณานะคะที่ได้รับข้อมูลอัปเดตเลยแล้วดังนั้นทีมวิจัยหารือกันแล้ว ก็เลยมองว่าในปีที่ 1 เราได้เนื้อหาออกมา เราได้สรุปออกมา เราจะต้องทำให้งานเราเนี่ยไม่ได้เป็นของตายที่อยู่บนกระดาษ เราจึงสร้างสรรค์ให้ออกมาเป็น motion graphic แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นหนังสั้น เพราะในช่วงของโควิด แพลตฟอร์มหนึ่งมันดังมากเลยค่ะ แล้วเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจ คน 1 ล้านคน ถ้าเราไปเปิดดูว่าเขาโหลดแอปพลิเคชันอะไร แอปพลิเคชันนี้คือ 95% ของทั้งหมดเลยนะคะ เราจึงพยายามพัฒนาตัวนี้เพื่อให้เข้าสู่แอปพลิเคชันตัวนี้ด้วย